โอ้โหเฮีย MVP ไปที่ ยี่สิบ มาจริงว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย ของจริงว่ะเฮีย โอ้โห ใครดูใน stream อยู่ป่ะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับผมแหมช่วงนี้มัน top form จริงเลยว่ะ ดูว่ะ โอ้โห ของจริง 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 ไอ้เหี้ยของจริง ของจริง โอ้โห ให้มันรู้สักมั่ง ให้มันรู้สักมั่ง ของจริงไหมล่ะครับ เพื่อนๆ ของจริงไหมล่ะครับผม กดไลค์กันมารัวๆ ของจริงไหมล่ะครับผม โอ้โห เป็นไง MVP ไปที่ ยี่สิบ เป็นไง มาไหม มาไหม MVP ไปที่ ยี่สิบ มายัง โอเคป่ะ เออ เออ โอ้โห ของจริงว่ะ <laughs> ได้ยินเสียงปิ๊งเลยป่ะ เมื่อกี้นะ โอ้โหเฮีย โอ้โห เฮีย MVP ไปที่ ยี่สิบ